สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกับหุยไหแตกอีกแล้วครับวันนี้ ก็ช่วงวันหยุดครับโควิดก็ยังระบาดอยู่ก็ไม่ได้ไปไหนเดี๋ยววันนี้จะมา ทำขนมขบเคี้ยวนะครับ ช่วงว่างๆเวลาว่างเราก็เอามาทานได้หรือว่าจะเอาไป กับเป็นกับแก้มก็ได้นะครับก็วัตถุดิบของเราก็มีครับผมมาดูเลยครับผม วัตถุดิบของเราก็คือมันฝรั่งครับ มันฝรั่งครับนี่เราซื้อมาจากแมคโครครับเราก็ เอามาเราก็มาล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไปพูดไม่ต้องพูดมากเลยครับมาถึงขั้นตอนการทำเลยครับ ก็ลำดับต่อไปก็ปอกเปลือกครับผม เอาเปลือกออก เราก็ปอกเปลือกเอาเปลือกออกเรียบร้อยครับเราก็อันดับต่อไปเราก็มาฝานนะครับฝานบางๆหั่นบางๆครับผม จัดการเลยครับ ด้วยมีดสองคมครับ หั่นบางๆ เราก็ฝานหั่นฝานบางๆได้ขนาดนี้แล้วครับผมลำดับต่อไปเราก็เอาไปล้างครับเอาไปล้างน้ำ เติมน้ำใส่ครับ ล้างน้ำสัก สามสี่รอบครับผมล้างให้แบบ อ่ามันฝรั่งนี้มันจะมียางนะครับเป็นยางเราก็ล้างยางออกครับ คือล้างให้ออกสัก ใช้น้ำล้างประมาณสักสามสี่รอบครับผมให้ยางมันออกว่างั้นเถอะครับผม ครับผมเราล้างน้ำมาประมาณ สามสี่ รอบแล้วนะครับเราก็มาปล่อยให้มัน แห้งปล่อยให้สะเด็ดน้ำก็ให้มันหมาด เราก็จะเอามาผึ่งผึ่งลมอีกที่โดยเอากระดาษรองก่อน ใส่ถาดกระดาษรอง เราก็ เทเลยครับ ผึ่งไว้อีกครับผม ผึ่งผึ่งพัดลมหรือผึ่งลมธรรมดานะครับให้แห้ง ทิ้งไว้ประมาณสัก สองชั่วโมงครับ เราก็สามารถนำไปทอดได้ครับผม ก็คอยติดตามดูครับเดี๋ยวยังไงเราผึ่งลมไว้ก่อนทิ้งไว้ประมาณสักสองชั่วโมง แล้วเราจะมาทอดกันคอยติดตามดูครับ ผึ่งได้เวลาเรียบร้อยแล้วอันดับต่อไปเราก็ จะทอดครับผม ตั้งตั้งกระทะน้ำมันลงไปเลย น้ำมันได้ที่เดือดแล้วก็ลงกระทะเลยครับ ครับผมเราก็มาครับผม ลงกระทะเลย ใช้ไฟกลางๆนะครับ ใช้ไฟกลางๆไม่ต้องไฟแรง จะทำเลครับ เลคนจน ผมก็นะครับ เป็นไงครับเหลือง สวยงามนะครับ ก็ลักษณะมันก็จะออกเหมือนเลครับผม เลคนจนครับพี่น้อง ก็เสร็จเราก็ ตักออกเลยครับ เป็นไงครับผม เหลืองสวยงาม เราก็ เก็บไว้ก่อน อันดับต่อไปก็เอาลงกระทะอีกครับ ลงกระทะทอดอีกครับ ครับผมก็ เดี๋ยว มาคอยดูขั้นตอนสุดท้ายกันครับผม เป็นไงครับผมเหลืองสวยงาม ครับเล เหมือนมันจะออกเหมือนเลครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเกลือโรยหน่อย รสชาติเดี๋ยวยังไงจะมีนายแบบมาชิมรีวิวดูครับผม ต่อไปคอยติดตามดูครับ ครับผมก็เป็นอันว่าทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันฝรั่งทอดนะครับ อ่าอันดับต่อไปเราก็เพิ่มรสชาตินิดหน่อยใส่เกลือนะครับผม ใส่เกลือโรยเข้าไป ใส่นิดหน่อย ก็เป็นอันเรียบร้อยครับแล้วจะลองมาชิมดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมีนายแบบมาด้วยครับเจ้าเก่าครับวันนี้ ก็ หวาน หวานมันเค็มออกเค็มคือเอาเราเพิ่มเกลือเข้าไป ลองชิมดูดิครับเป็นไงบ้างครับ เป็นไงครับผม
ของแท้
อร่อยเขาบอกว่าของแท้ต้องหุยไหแตก ทอดมันฝรั่งครับ เลคนจนครับผมยังไงก็ เรา พูดง่ายๆว่าเราจะกินไว้ทานเล่น หรือว่าเป็นกับแกล้มก็ดีนะครับก็ลองไปทำดูครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหุยไหแตกด้วยนะครับ แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ